ไปดูภารกิจทางภาคอีสานตอนบนของผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี ในการไปตรวจเยี่ยมโครงการพัฒนาพื้นที่เพื่อเทิดพระเกียรติบ้านคกงิ้วกันค่ะ พลตรีนรทิพย์โพยนอกผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีและคณะ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมเจ้าหน้าที่ และสมาชิกโครงการพัฒนาพื้นที่เพื่อเทิดพระเกียรติบ้านคกงิ้วอำเภอเชียงคานจังหวัดเลย ซึ่งเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในความรับผิดชอบของกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 8 และตั้งอยู่ในพื้นที่ชายแดนไทยกับสปป.ลาว โดยได้พบปะสมาชิกและเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์ พร้อมมอบสิ่งของเครื่องใช้เครื่องอุปโภคบริโภค ให้กับสมาชิกและผู้สูงอายุในพื้นที่ นอกจากนี้ยังได้ตรวจเยี่ยมกิจกรรม Army Barber Delivery บริการตัดผมฟรีให้กับผู้สูงอายุเด็กนักเรียนที่มาร่วมกิจกรรม จากนั้นได้ให้โอวาทกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดน เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับมอบสิ่งของบำรุงขวัญ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงาน ดูแลแนวชายแดน ดูแลพี่น้องประชา